สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ทำนายฝันวันนี้คือ ฝันเห็นผู้หญิงแก้ผ้าฝันว่าแก้ผ้าฝันเห็นของลับ ความเชื่อคตินิยมโบราณนั้นพยากรณ์ได้ว่าอย่างไร ฝันเห็นผู้หญิงเปลือยกาย ฝันเห็นผู้หญิงโป๊ ฝันเห็นผู้หญิงแก้ผ้าหมด ไม่ว่าจะหลายคนหรือคนเดียวก็ตาม ทำนายฝันว่าหากได้จับต้องลูบคลำผู้หญิงเปลือย จะได้รับความเดือดร้อนในทางการเงินหรือการงานจากผู้หญิง อาจมีคนที่อายุมากกว่ามาขอความช่วยเหลือ และขอให้ระมัดระวังคนใกล้ตัวจะมุ่งหวังในทรัพย์สินของคุณ แต่หากไม่ได้จับต้องลูบคลำ ทายว่าจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ ฝันเห็นผู้หญิงแก้ผ้าท่อนบน หากจู่ๆก็มีสาวแปลกหน้าวิ่งเข้ามาโชว์หน้าอกให้ดู ทำนายฝันได้ว่าช่วงนี้เพศหญิงจะนำโชคลาภมาให้คุณ อาจจะเป็นคนในบ้านหรือนอกบ้าน ถ้าเจอแม่ค้าขายลอตเตอรี่ต้องช่วยอุดหนุนด่วนเผื่อถูกรางวัล ฝันเห็นของลับผู้หญิงจะมีเคราะห์หรือโชคร้าย ฝันเห็นของลับไม่มีขนจะหมดเคราะห์ การงานจะเป็นไปในทางที่ดี ฝันเห็นของลับผู้หญิงขนดก ระวังคนที่อายุน้อยกว่าจะนำเรื่องวุ่นวายมาให้ แต่ด้านความรักจะเป็นไปในทางที่ดี อาจพบรักจากการเดินทาง ฝันว่าแก้ผ้าทำนายว่าคุณกำลังจะได้รับโชคเพิ่มขึ้น และมีความสุขกับชีวิตที่รุ่งเรือง เงินทองมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ และมีดวงจะได้ลาภโดยคาดไม่ถึงอีกด้วย ใครที่รอโอกาสถูกหวยมานานแล้ว ช่วงนี้แหละคือเวลาที่เหมาะที่สุด ส่วนการงานให้ระวังเรื่องอารมณ์ อาจมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเรื่องที่เกิดจากการไม่มีสติ ซึ่งการไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้จะนำปัญหามาให้ได้ อย่างไรก็ตามไม่ว่าผลทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร ผลจะดีหรือผลจะเป็นลบก็ไม่ควรเก็บเอามาคิดมาก ดูแค่เป็นแนวทางเพื่อป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดผลร้ายแรง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ทุกข์ยาก ไม่เอารัดเอาเปรียบหรือทำไม่ดีกับผู้อื่น ชีวิตคุณก็จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจน จงมีความสุขสมหวังกับชีวิตทุกประการ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ